อยากมีผัวฝรั่ง นะคะ ในเมื่อคุณแต่งงานไปแล้วนะคะ ไอ้นี่หมายถึงว่า ยื่นเรื่องดำเนินเรื่องดำเนินการแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องถัดมาคือคุณจะไปไหน ทำงานหรือว่า ไปโรงเรียนคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับเอ่อสาวๆที่ จะมาแต่งงาน มีผัวฝรั่งพูดง่ายๆนะภาษาบ้านๆเรา มีสามีฝรั่ง อยากมีผัวฝรั่ง นะคะ ในเมื่อคุณแต่งงานไปแล้วนะคะไอ้นี่หมายถึงว่า ยื่นเรื่องดำเนินเรื่องดำเนินการแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องถัดมาคือคุณจะไปไหน ทำงานหรือว่า ไปโรงเรียนคะ นี่คือ มันจะมีข้อทุกคนเลยจะต้องถามว่าฉัน จะต้องไปทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆ คือเงินนี่เยอะมากพี่น้องเงินนี่เยอะมากทำงานเป็นชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งได้ เยอะไหมเยอะค่ะ เยอะ แล้วเดือนหนึ่งได้เยอะไหมได้เยอะค่ะ เดือนหนึ่งก็เกือบแสน นะคะ เฮ้ย ต้องไปทำงานไม่ทำอะไรแล้วทำงานอย่างเดียวทำโอทีด้วย นะคะทำงานก็จะต้องให้เจ็ดชั่วโมงครึ่งต่อหนึ่งวัน แล้วหลังจากนั้นฉันจะต้องไปทำงานทำงานทำงานทำโอ ทำโอทีนะคะเขาเรียกนะทำโอทีให้ได้หลายๆชั่วโมงมีนะคะมีมีมีถ้าคุณคิดจะอยากทำก็มีค่ะเขาให้ทำเป็นชั่วโมงกี่ชั่วโมงก็ได้แล้วแต่คุณ นะคะแล้วแต่คุณเหนื่อย คือคุณอยากได้เงิน หรือ เอ่อเขาเรียกอะไรนะอ่าคุณมีคิดไปแล้วว่าคุณจะต้องสร้าง สร้างบ้านซื้อรถคุณจะต้องทำงานทำงานกี่ชั่วโมงเขาจะมีนะคะที่ประเทศเดนมาร์กคือง่ายมากง่ายมากแต่แต่นะคะ ในการทำงานครั้งแรก เจ็ดชั่วโมงครึ่งนะคะเจ็ดชั่วโมงครึ่ง จะต้องจ่ายภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่จะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ในการจ่าย ใน ใน ในการ อ่า เสียภาษีอากรนะคะ จะก็จะมา จะ จะมาพูดในอีก episode หนึ่งนะคะ อ่า มาวันนี้จะ มาเล่า ประสบการณ์ แล้วก็มาแชร์ให้กับ เพื่อนๆ สาวๆ สายฝอนะคะ ว่ามาแต่งงานกับผู้ชายฝรั่งแล้วเราจะทำอะไรก่อนนะคะ แต่งงานเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องรอนะคะ ยื่นเขาจะรอออกใบเหมือนบัตรประชาชนนะคะ สีเหลืองๆนะคะ มันจะมี ทุกอย่างก็เขาเรียกบัตรประชาชนนั่นแหละนะคะ เขาเรียก sygeforsikring เดี๋ยวจะบอกและจะลงให้อีกในคลิปนะคะ ว่าเป็นแบบไหน เราต้องไปโรงเรียนค่ะ สิ่งที่คุณทำอันแรกเลย ไม่ว่าอะไรก็ช่าง ไม่ว่าคุณจะมีงานทำ คุณก็จะต้องไปโรงเรียนก่อนเสมอ เสมอบอกไว้เลยว่าเสมอ ในเมื่อ ถ้าคุณไม่ไปโรงเรียนไม่ได้ค่ะ ใบอยู่คุณก็จะไม่ได้ ใบอยู่นี่ก็รวมกับใบทำงานด้วยนะคะ เพราะทุกที่เขาก็จะต้องเอาว่าคุณจบปไหนมานะคะ มันจะใน uddannelse นะคะ เขาเรียก uddannelse ใน ในชั้นเรียนหนึ่ง มันก็จะมีอยู่หก นะคะ หก หกระดับ จบหกระดับก็จะเป็นหนึ่งภาค หนึ่ง หนึ่ง เขาเรียกหนึ่งชั้นน่ะค่ะ มันจะมีทั้งหมดสามชั้น ขอให้ขอเลยนะคะ ให้คุณไปเรียนก่อนเลยค่ะ ไม่งั้นถ้าสมมติว่าคุณไม่เรียน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เรียนไม่ได้ค่ะ ยังไงคือประเทศเดนมาร์กเขาจะต้องเรียนมาก่อน คุณจะต้องเรียนให้จบ ภาคบังคับของเขานี่ก็คือเหมือนภาคบังคับของเด็กนักเรียนเลยนะคะ ของเด็กนักเรียนบ้านเขาเด็กๆเลย ก็จะต้องเรียนให้จบ พอเรียนให้จบปุ๊บ มันจะมีส่วนอย่างอื่น เดี๋ยวจะมาเล่าอีก episode หนึ่งว่าทำไมคุณจะต้องเรียนให้จบ เพราะสิ่งที่คุณแต่งงานน่ะ คุณมีเงินประกันอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ผู้ชายจะเอาเงินประกัน เงินการันตี เขาเรียกเงินการันตีเข้าไว้ในแบงก์ ทั้งที่ถอนไม่ได้เลยนะคะ ถอนออกมาใช้ก็ไม่ได้ แต่คุณสามารถที่จะหยิบยืม ได้ ประเทศเดนมาร์กคือง่ายในการหยิบ หยิบยืมจากแบงก์แล้วเอามา จ่ายภาษี ให้เขา ทำได้ค่ะ แต่คุณไม่สามารถที่จะเอาเงินนั้นออก มา อาใช้จ่ายได้ เพราะว่าเงินนั้นก็จะการันตีผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงอาจจะไปทำผิดอาจจะ หลายๆอย่างอะไรแบบนี้ก็จะรับผิดชอบในตัวผู้หญิงตรงนั้นก็เป็นเงินหลายตังค์อยู่เป็นเงินหลายบาทเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเป็นเงินบาทก็นั่นแหละค่ะ ขอให้คุณเรียนให้จบค่ะ อย่างน้อยๆก็เรียนจบให้จบชั้นสองเนาะ ชั้นสองเสร็จแล้วก็เรียนอย่างอื่นเพิ่ม เดี๋ยวจะมาบอกอีก episode ใหม่ๆ episode อื่นๆนะคะ ตอนนี้ก็คือ แต่งงานเสร็จ ได้ใบบัตรประชาชน แล้วก็ติดต่อโรงเรียนเลยค่ะ เขาจะมีที่ติดต่อโรงเรียนนะคะ ในโรงเรียนนี้เราจะมีค่าเท่ากันหมดเลยนะคะ ไม่ว่า ผู้หญิงผู้ชาย ตัวดำตัวขาวเขาจะไม่เหยียดผิวนะคะ เมืองประเทศเดนมาร์ก ไม่ว่าเด็ก อายุเท่าไหนก็ไปเรียนกับหกสิบได้ คุณมาจากประเทศไทย คุณไม่ได้เรียนหนังสือ คุณก็ต้องไปเข้าอีก ชั้นในที่เดียวกันกับบางคนที่เรียนจบปริญญาตรีมา หรือเรียนจบปริญญาโทมานะคะ ก็จะมาเรียนในห้องเดียวกัน เขาเรียกเรียนภาษา เดนมาร์ก คือ เรียนภาษา Danish นะคะ ถ้าเป็นภาษาเดนมาร์กเขาจะเรียกเขาจะเรียก lære dansk lære dansk นะคะ คือยากไหม ยากค่ะ ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวคือ เรียนเรียนจากเมืองไทยมาใช่ไหมคะ แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับ คือนะ ได้หมด แล้วก็พูดภาษาอังกฤษ ก็ได้หมด แต่พอมาเรียนยากมาก เพราะเรามาโตแล้วไงคะ นักเรียนโตนะทุกคนแหละเขาเรียกนักเรียนโขงนะนักเรียนโขงมันก็จะ มันก็จะยาก อ่ายากในการออกเสียงนะคะ แม้กระทั่งตอนนี้ก็ยาก แต่ทำไมถึงฟังรู้เรื่องกันกับ อ่าฝอ เพราะว่ามันเป็นภาษาผัวเมีย ก็เลยฟังรู้เรื่องกัน แต่ถ้าถามว่าเขียนได้เรียนค่ะ มาที่นี่ก็เรียน เรียนจบภาษาไปแล้วเราสามารถที่จะเรียนต่อ ในอีกระดับหนึ่งได้ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังอีกนะคะ ว่าเป็นแบบไหน สรุปง่ายๆค่ะ แต่งงานปุ๊บ say yes หรือว่า say yeah til hinanden เขาเรียก til hinanden หมายถึง say yes ให้ซึ่งกันและกันผู้หญิงกับผู้ชาย say yes ปุ๊บ แล้วก็รอนะคะ รอบัตรประชาชนน่าจะไม่เกินถ้าปกติเหตุการณ์ปกติ รอบัตรประชาชนไม่เกินสองอาทิตย์ค่ะ ได้รับบัตรประชาชนเสร็จ แล้วก็ต้องติดต่อสถานที่เรียน สถานที่เรียนภาษามีเยอะแยะมากเลยใกล้บ้านคุณนะคะ หลังจากนั้นคุณค่อย เรียนไปสักพักหนึ่งค่ะ บางคนเรียนหนึ่งปีหรือหกเดือน ถ้ามีงานทำ งานทำนี้ถามว่ามีเยอะไหมมีเยอะค่ะ แต่ ถ้าคุณพูด เขาไม่ไม่ค่อยมีใครพูดภาษา อังกฤษนะคะ ที่ประเทศเดนมาร์กนี่เขาจะชาตินิยมมากๆเลยพูดภาษาเดนมาร์กค่ะภาษา Danish taler dansk นะคะเขาจะ taler dansk ตลอดไม่ว่าอะไรจะเป็นใครเขาแต่ว่าเขาจะไม่เหยียดว่าคุณมาจากไหนชนชาติไหนเขาจะ ไม่มีค่ะเท่าเทียมกันหมดนะคะที่ประเทศเดนมาร์กนี่คือเท่าเทียมกันจะมาขอพูดเท่านี้ก่อนว่าแต่งงานเสร็จรอบัตรประชาชน แล้วก็หาที่เรียนไปโรงเรียนภาษา นะคะ หลังจากนั้นจะมาพูดอีกว่า ไปทำงานแล้วเป็นแบบไหนระหว่างไปทำงานเรียนด้วยไปทำงานด้วยแล้วเป็นไปได้ไหมมีโอกาสไหม จะมาแนะนำสำหรับสาวๆ สายฝอสมัยใหม่ที่อยากจะมา มีผัวฝรั่งเดนมาร์กนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่าน ทั้งที่ไม่อยากมาสายฝอหรือทั้งที่ไม่อยากมีผัวฝรั่งก็เป็น แนวทางค่ะเป็นเป็นแนวทางความคิด ที่จะเอาไปปรับใช้ได้ กับเมืองไทยเหมือนกันเมืองไทยถ้าเราไม่เรียนเราก็ทำงานไม่ได้ นะคะไม่ว่าคุณมีเงินคุณไม่เรียนคุณก็ไม่รู้เรื่องนะคะ ขอบคุณสำหรับวันนี้แล้วก็ ติดตาม episode หน้า จะออก เรียงเรียง ถัดถัดกันมาเลยนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ